เฉลยโจทย์ PasswordStrength นะครับ บทที่ เจ็ด เกี่ยวกับเรื่อง string โจทย์ยาวนิดนึง โจทย์บอกว่า password ทั่วไปเนี่ยนะครับเออมีลักษณะหลายอย่างนะเขาก็ถือว่า password ที่ดีเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ขอพิจารณาเฉพาะภาษาอังกฤษนะ ก็จะต้องมีกฎดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเอ่อมีจำนวนตัวอย่างน้อยแปดนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขสัญลักษณ์นะ ไม่มี ตัวอักขระสี่ตัวใดๆที่เหมือนกันติดกัน A A อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควรมีนะตัวที่เป็นลำดับติดกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยไม่ควรจะมีนะครับ ติดกันสี่ตัวนะไม่มีตัวที่ติดกันบนคีย์บอร์ดนะครับอย่าง ลำดับนะครับลำดับ A B C D W X Y Z อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ไม่ควรมีนะไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ไม่มีตัวอักษรสีตัวใดที่เป็นลำดับของปุ่มบนคีย์บอร์ดนะครับอย่างเช่นปุ่มบนคีย์บอร์ดตรงเนี้ยนะ Q W E R ก็ไม่ควรจะมีนะครับนะเอ่อเปอร์เซ็นต์เอ่อ hash นะครับ and แล้วก็ ดอกจันนี้ก็ไม่ควรจะมีเนี่ยพวกพวกสี่ตัวติดกันเนี่ยนะครับไม่ควรจะมีอย่างนี้ นะมีอะไรอีกบ้างหมดละ นะครับอ่ะเขาก็บอกงี้ครับว่าเออก็รับรหัสผ่านมานะครับรับ password มาหนึ่งอันเป็น string นะครับแล้วก็ถามเลยครับถ้าไม่มีถ้าข้อหนึ่งผิดนะครับก็จะแสดงข้อสองผิดแสดงข้อสามผิดแสดงนี้ไล่ไปเรื่อยๆๆนะครับนะไล่ไปเรื่อยตามกรณีต่อไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเอ่อไม่มีไม่น้อยกว่าแปดตัวเมื่อแบบตัวนี้ตรวจง่ายหน่อยนึงนะเราก็แค่เช็คความยาว string เท่านั้นเอง ไม่มีตัวเล็กนะครับไม่มีตัวเล็กเลยนะอันนี้ก็ผิดนะครับไม่มีตัวใหญ่เลยก็ผิดนะครับไม่มีตัวเลขก็ผิดไม่มี number ก็ผิดนะเกิดการซ้ำกันของตัวอักษรซ้ำกันของตัวเลขนะครับอ๋อนะซ้ำกันของเอ่ออะไรเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้ซ้ำกันของตัวอักษรทั่วๆไปนะครับแล้วก็ลำดับของตัวเลขลำดับตัวอักษรลำดับของคีย์บอร์ดนะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องเริ่มด้วยการเขียนเป็นฟังก์ชันตรวจสอบในเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับถ้าเราเล่นอัดทุกอย่างมากองที่เดียวกันนะครับน่าน่าจะยุ่งกันนะเขียนมันเป็นฟังก์ชันเลยดีกว่านะครับก็ฟังก์ชันตั้งแต่เออไม่มีตัวเล็กไม่มีตัวใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เริ่มนะครับก็เออ no lower นะครับ no lower รับเอ่อ t เข้ามาเป็น string นะครับแล้วเราก็เช็คไปทีละตัวครับนะก็สำหรับแต่ละ c ที่อยู่ใน t นะครับถ้ามันไม่มีตัวเล็กนะถ้าไม่มีตัวเล็กนะครับ ถ้า โอเค ถ้ามันเป็นตัวเล็กใช่ไหมถ้ามันเป็นตัวเล็กเนี่ยเราก็ไม่ว่ากันนะใช่ปะ แต่ถ้า คือถ้ามันเป็นตัวเล็กใช่ไหมถ้าเป็นตัวเล็กก็แสดงว่าเจอนี่เจอตัวเล็กแล้ว นะเพราะฉะนั้น no lower ก็เป็นเท็จไป ครับ นะ ใช่ไหมเพราะเราตัวตอนจบว่ามันไม่มีตัวเล็กเลย แต่ถ้าเราเจอตัวเล็กสักตัวหนึ่งเราก็ return เท็จไปนะครับแต่ถ้าเราหมุนทุกตัวแล้วปรากฏว่า ทุกตัว ไม่ไม่ผ่านด่านเลยนะครับ ทุกตัวไม่ใช่ตัวเล็กเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ return จริงไปครับอันนี้กรณีที่หนึ่ง นะต่อไปก็กรณีไม่มีตัวใหญ่ นะก็ no upper โอเค ก็ทำนองเดียวกัน นะครับต่อไป ไม่มี ขอเขียนเป็น blank นิดนึง จะได้อ่านง่ายๆหน่อยนึงนะครับ ไม่มีต่อไปก็ไม่มีตัวเลขดีไหมไม่มีตัวเลขนะครับ no number นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ถึงเก้าแน่นอน นะครับ ต่อไปเออไม่มีสัญลักษณ์ นะ no symbol นะครับ no symbol ก็ ตรวจสอบว่าเขาอ่ะ ถ้าเราเจออันที่มันเป็น symbol ใช่ไหมเราก็ถือว่าโอเคใช่ไหมนะก็ return เท็จไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออันที่เป็น symbol คืออันที่ไม่ใช่ตัวเล็ก นะและตัวใหญ่ใช่ไหมเขาก็ หดลงมาหน่อยนึงนะครับอย่างนี้นะแล้วก็ เป็นตัวเลขใช่ไหม นะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ นะ อ่าเป็นอย่างนี้นะครับนะถ้าเกิดเราเจออันที่มันไม่ใช่มัน มันเป็นตัวเลขหรือเป็นตัวอักษรนะครับ แต่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ตัวเลขและตัวอักษรก็ return เท็จไปนะก็แสดงว่าเจอ symbol แล้วนะเจอ symbol แล้ว no symbol ก็เป็นเท็จนะครับ ถ้าผ่านทุกด่าน เอ่อ ไม่ไม่มีกรณีไหนเลยที่ if เป็นจริงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทุกตัวเนี่ยมันไม่ใช่ symbol เลยนะครับ ก็ return จริงไปนะครับ ต่อมาดูว่ามีตัวซ้ำกันไหมสี่ตัวนะครับ ดูตัวมีนะครับ ตัวซ้ำกันไหมนะ repetition เนาะ ตัว t นะครับสี่ตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ลุยไปเลย นะครับ ตรงนี้ range ของ t นะตรงนี้กี่ตัวเดี๋ยวคิดอีกทีนะครับ ก็ สี่ ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้า สี่ ตัวเหมือนกันหมดนะถ้า สี่ ตัวเหมือนกันหมดนะครับ ก็ถ้า t ตัวที่ i นะเท่ากับ t ตัวที่ i บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ t ตัวที่ i บวกสองนะครับ เท่ากับ t ตัวที่ i บวกสามอันนี้คือ สี่ ตัวเหมือนกันหมดนะถ้าเหมือนกันปั๊บเนี่ยเราเจอแล้วใช่ไหมเจอแล้วเราก็คืนจริงนะครับ ถ้าไม่ผ่านทุกด่านเลยเราก็คืนเท็จ นะครับ แต่ตรงนี้ i เรามีสิทธิ์ที่ถ้าเป็น i มาเรามีสิทธิ์ถึงบวกถึงสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถอยมาสาม นะครับ ถอยมา สาม จริงไหมนะเพราะฉะนั้นเรามี i แล้วก็ i บวกสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ถอยมา สาม ตัวนะ จะได้ไม่ล้น list เอ้ไม่ล้น string นะครับ ไม่มีตัวอักษรซ้ำนะเอ่อไม่มี ไม่มีอันที่เขาตรวจว่ามันเป็นลำดับนะลำดับของอะไรบางอย่างนะครับลำดับนะของอะไรบางอย่างนะครับ check sequence ก็แล้วกัน นะโอเค check sequence นะครับ check sequence ก็รับ t มานะครับกับรับ sequence มานะ sequence ก็แล้วแต่เขาจะบอกมานะก็บอก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เช็คอะครับว่าในนั้นนะมี สี่ ตัวไหนบ้างที่เหมือนหรือเปล่าถ้าเหมือนก็ไม่ได้นะถ้าเหมือนก็ไม่ได้นะครับนะอย่างเช่น check sequence นะเราก็รับมาใช่ไหมก็เป็น for i in range นะครับของความยาวของ t นะครับลบด้วยความยาวของ sequence นะ บวกหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะเพลินอ่าแล้วก็เช็คนี้ครับว่า t ใช่ไหมถึงตัวที่ i นะครับจนกระทั่งถึงตัวที่ i บวกด้วยอันนี้เราผมขอเปลี่ยนเป็นตัว n ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เยอะใช้หลายๆครั้งเลยนะครับความยาวของ sequence นี่นะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเราอย่างนี้มันจะเป็น i ถึง i บวก n จริงไหมอย่างเช่น n เป็นสี่นะครับ sequence ที่เขาให้มาอืมไม่ใช่นะมันต้องไม่ใช่อย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะ n เพราะ sequence ที่ให้มาจะยาวๆเนาะผมคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไงอย่างเช่นสมมติว่าสมมติหน้านี้ยังเขียนไม่เสร็จนะครับเรากะว่าจะอย่างนี้ นะสมมติเราบอกว่าเออเช็คเอ่อคีย์บอร์ดเอ่อ keyboard pattern นะครับเอ่อเช็ค letter ก่อนก็กันนะครับ letter sequence นะ letter sequence นะครับเราก็รับ t เข้ามาใช่ไหมแล้วเราคงจะบอกว่าให้เจ้าเอ่อ sequence เนี่ยนะครับมันเป็น A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z อย่างนี้นะครับนะรับมานะครับพิมพ์ถูกไหมเนี่ย A B C D E F D E นะครับ F นะครับ G H I J K L M N O P Q R S T U ถูกไหมก็ เอาตรงนี้มากรอกที่นี้ก็ได้อีกทีนะครับแล้วดูว่ามันยาวยี่สิบหกป่ะล่ะใช่นะน่าจะถูกแล้วนะครับแล้วเราก็บอกว่าเออถ้าเราก็ไปไป เหมือนกับว่าอะไรอะ ไปไปเช็คเลยอะนะไปเช็คว่าเออถ้าเออ เช็ค sequence นะเราส่ง t ไปส่ง sequence ไปนะครับแล้วบอกว่าสี่ตัวติดกัน แบบเนี้ยนะสี่ตัวติดกันนะครับถ้ามันเป็นจริงนะถ้าเป็นจริง อ่าถ้าเป็นจริงแปลว่าอะไรก็แสดงว่าเกิดสิจริงไหมก็มีไงก็มีแล้วก็คืนจริงไป นะครับ อืมอันนี้คือไม่ถูกนะแต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องเช็ค sequence อีกแบบนึงนะก็บอก sequence มีทั้งทั้ง A B C D E นะครับ A B C D นะหรือว่า D C B A นะถอยถอย A B C D D C B A นะถอยไปถอยกลับได้นะเพราะฉะนั้นเราก็เช็คเช็คอีกแบบหนึ่งนะแต่งวดนี้ก็จะเช็คในลำดับกับลำดับนะครับกับลำดับ อย่างเงี้ย อ่านะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าตรงนี้เจอว่าเป็นจริงปั๊บเราก็คืนจริงไปเลยถ้าเจอเป็นเท็จเราก็ไปเช็คแบบกับลำดับนะสี่ตัวอักษรนะครับถ้าเป็นจริงหรือเท็จก็คืนผลนั้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เรารับมาเนี่ย n เนี่ยก็จะไม่ใช่ขนาดของ sequence นะ n คือจำนวนตัวที่เราต้องการนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะก็รับ len t มานะครับ len t ยาวเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็อย่างเช่นถ้า len t ยาวยี่สิบหกใช่ไหมยาวยี่สิบหกแล้วก็ i เนี่ยตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบห้านะครับแต่ว่าถ้าเราถึงยี่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวเราบวกไปสี่ตัวเนี่ยนะครับมันจะมันเราสไลด์มาสไลด์มาสี่ตัวเนี่ยมันจะผิด นะเราก็ต้อง ศูนย์ถึงยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วเอ่อยี่สิบหกมายี่สิบหกก็ต้องลบสี่ นะลบสี่ตัวเราบวกอีกหนึ่งเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับถ้าถ้าเราวัดสองตัวใช่ไหมเราก็มักจะ len len ของตัวนั้นลบหนึ่งจริงไหมถ้าวัดสามตัวก็ len นั้นลบสองนี่เราวัดสี่ตัวก็ len นั้นลบสามนะแต่นี่วัด n ตัวก็ len ของตัวนั้นลบด้วย n ลบหนึ่ง นะลบด้วย n ลบหนึ่งก็คือลบ n แล้วก็บวกอีกหนึ่งนะครับ อ่ะถ้าสมมติว่าเราเช็ค sequence นะครับแล้วเรา lower มันนะครับเรา lower มันจะได้ชัวร์ๆนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเราก็ถามมันอยู่ใน sequence หรือเปล่า นะสไลด์มาสี่ตัว lower มาแล้วถามว่าติดกันสี่ตัวนี้มันอยู่ใน sequence ไหมถ้าอยู่ก็จบ ครับนะถ้าอยู่เราก็ return จริงไปไม่ต้องไปคิดมากแล้ว นะครับแต่ถ้าหมดทุกด่านไม่ไม่ผ่านนะครับก็ return เท็จ นะอันนี้จริงก็หมายถึงว่ามันมีมันมีซีเอ่อมัน has sequence นะนะครับเราใช้ has ก็ได้นะครับคือมันมีอ่ะ มันมี sequence เกิดขึ้น นะครับนะคือจริงก็คือมีนะมีเป็นเรื่องไม่ดีนะครับมีเป็นเรื่องไม่ดีนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บอกว่ามี มีนะครับนะตรงนี้ก็มี นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นมี has letter sequence อ่าต่อมาเพราะฉะนั้นเนื่องจากเรามี has sequence แล้วนะครับต่อไปเราก็จะมีเอ่อ เนื่องจากเป็น sequence ของตัวอักษรไปแล้วใช่ไหมต่อไปเป็น sequence ของตัวเลขนะครับนะก็ has number sequence นะแล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ โอเค อืม มีอะไรอีกความจริงบางคนเนี่ยคำว่า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับบางคนก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แถมศูนย์ไปอีกตัวแล้วกันแล้วดูตามโจทย์เขาเป็นงั้นหรือเปล่า นะเราก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวเลขติดกันในลำดับตัวเลขนะทั้งเพิ่มและลด นะก็ อืม ก็เอาอย่างนี้ก็กันเพื่อความชัวร์นะครับอ่านะครับนะศูนย์สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าบางคนก็หนึ่งสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วแต่นะครับนะเราก็ทำมันทั้งสองด่านเลยกันนะก็ทำนองเดียวกันอีกนะวิ่งทั้งวิ่งไปนะครับแล้วก็วิ่งกลับ นะก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เช็คเรียบร้อย นะ ต่อมาก็เป็น บนแป้นพิมพ์บนแป้นพิมพ์จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับอ่ออันนี้ก็คือคีย์บอร์ด นะ has keyboard sequence หรือเปล่าซึ่งเราต้องมานั่งกดตรงนี้นะ has keyboard ก็ผมขอลุยกดไปเลยนะนะครับ has keyboard sequence นะครับอืม เอากดไปเลยนะครับอืมก็ จริงก็จะมีแล้วอันนี้คือชุดหนึ่งนะนี่คือคีย์บอร์ดแถวบนสุดนะครับนี่คือที่บอร์ดคีย์บอร์ดแถวบนสุด เนี่ยนี่นี่เขาบอกให้ทำเฉพาะสีชมพูนะนี่คือแถวบนสุด นะแล้วต่อมาก็ต้อง ต่อต่อมาก็แถวนี้ นะไอตัวเลขเขาไม่เอานะเขาไม่เอาไม่เป็นไรนะแถวนี้ต่อมาก็แถวนี้ต่อมาก็แถวนี้นะตรงนี้เขาไม่เอาเออเขาไม่รู้แหละนะก็ทำตามเขาแหละนะครับเขาเขาบอกว่าเอ่อตัวเลขตัวเลขตัวนี้ตามลำดับปุ่มที่ติดกันบนแป้นพิมพ์นะครับทางซ้ายไปขวาและขวามาซ้ายนะครับอันนี้ข้อนี้สำหรับข้อนี้พิจารณาเฉพาะแถวแถบสีชมพูเท่านั้นนะครับแต่นี่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดสี่แถบนะครับนะถ้าถ้าเราเขียนติดกันไปนะอย่างเช่นแถวต่อมาเราเขียน Q W E R แบบนี้นะครับนะ Q W E R T U V I O P อย่างนี้นะครับถ้าเราเขียนนี้ไปเนี่ย ถ้าถ้ามันเกิดมีลำดับลบบวกให้ขีดบวก W Q Q W อย่างเงี้ยก็ถือว่าผิดนะซึ่งเราไม่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับมาคั่นตรงนี้นะครับอันนี้ขอใช้เครื่องหมายขึ้นบรรทัดใหม่ก็แล้วกันนะครับจะได้ง่ายดีนะอ่ะแล้วเราก็ต่อบรรทัดนะ อืมต่อ ต่อมานะครับก็เป็น A S T นี่ Q Q D D ปึ๊บมาเรียบร้อยนะครับก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือบรรทัดใหม่แค่แค่เป็นรหัสแทรกเข้าไปเล่นๆครับนะเพื่อไม่ให้การตรวจสอบ โอ พี กับ เอ เอส เนี่ยนะครับคือลำดับที่ไม่ต้องการนะครับซึ่งความจริงมันทำได้นะ โอ พี เอ เอส ไม่ต้องการเพราะเป็นลำดับที่ไม่ได้ติดกันบนคีย์บอร์ดนะครับ โอ พี อยู่แถวหนึ่ง โอ พี อยู่แถวหนึ่งแล้ว เอ เอส อยู่อีกแถวหนึ่งนะครับโอเค อ่าต่อด้วยแถวสุดท้ายนะก็เป็นนี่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 จบ นะ โอเคปิดเรียบร้อย นะครับอืม อ่า โอเค แต่ตรงนี้เราถ้าถ้ากลับขึ้นไปดูเมื่อกี้นี้นะ hash hash sequence ตรงนี้นะครับเราเล่นเช็คด้วย lower นะเช็คด้วย lower นะครับ lower เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ควรจะกรอก lower นะครับนะกรอกเป็นตัวเล็กนะไม่งั้นเดี๋ยวผิด โอเค นี่ก็ ผมคีย์ตามคีย์บอร์ดไปเลยนะเล่นไล่มันมันมันทัดมันทัดนี้แหละครับ โอเคเรียบร้อย นะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำทำนองเดียวกันนะครับ hash sequence นะครับแล้วก็ สี่เท่ากับ true เลยก็เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรอีก ก็น่าจะหมดแหละนะเราก็มีเอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลอง compile ดูก่อนนะครับปุ๊บกดปั๊บไม่มีอะไรผิดนะไม่มีอะไรผิดก็โอเค นะครับอ่าจะทดสอบเล่นๆก็ได้นะครับนะทดสอบก็ได้นะครับทดสอบตรงนี้ก็ no lower จริงหรือเปล่า no lower อย่างเงี้ย ครับก็ต้องบอก true แน่นอนนะครับเราใส่สักตัวนะครับเป็นตัวเล็กนะก็ต้องบอกว่า false อ่านี่ก็ถูก ต่อไปก็ no upper นะครับอันนี้ no upper อันนี้มีแน่นอนนะครับนี่ผิดนะก็ก็ผิดก็แสดงว่ามันมี upper นะอย่างนี้อ่าอย่างนี้ก็คือ no upper จริงๆนะครับอันนี้ต่อไปก็อืม no number ใช่ไหม No number นะ อันนี้ก็ไม่จริงนะ เพราะมี number ให้เห็นนะชัดๆเลยนะถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีนะก็จริงนะครับ no symbol ทำเสร็จแล้วเราทดสอบไปก่อนนะครับ จะได้ชัวร์ๆครับตึ๊กตึ๊กมีไอ้นี่สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่จริงนะครับต่อไปอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีนะครับ ก็จริงนะ no symbol ก็ถูกละ ครบหมดละนะครบหมดแล้ว โอเค char repetition นะครับ char repetition นะมีตัวซ้ำไหมครับ อันนี้ก็ต้องไม่มีนะ เป็นเท็จนะครับ อันนี้นะอันนี้ก็ต้องมีนะครับเออนะเราตัดไปสักตัวมีไหม ก็ไม่มีก็ถูกต้องนะลองตัวใหญ่ซินะครับ ก็มีนะครับ ลองตัวเลข ซึ่งก็ไม่เกี่ยวนะเขาสนใจแค่ตัวมันซ้ำกันนะครับสี่ตัวซ้ำกันโอเคก็ถูกต้อง อาจจะทดสอบ สี่ ตัวปลายนะครับ โดยทั่วไปนะ เวลาเขาทดสอบอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยสี่ตัวปลายถูกไหมโอเคนะครับแล้วก็ สี่ ตัวต้นตัวนี้เอาออกถูกต้องนะครับนะต่อไปก็เอ่อ has number sequence letter sequence โอเค น่าจะถูกแหละนะครับเอ่อมาลองดูก็ได้นะลองดูก็ได้อ่ะเอ่อ has นะครับ letter sequence อ่าโอเคก็เอ่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับแล้วก็ A B C D นะตึ๊ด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 นะครับนะมีแม่ก็บอกว่ามีนะครับลองตัดออกสักตัวหนึ่งนะครับก็บอกเท็จนะครับอ่าต่อไปนะ has number นะหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่ามีนะอืมนะครับถ้าตัดออกสักตัวก็ต้องบอกว่าไม่มีอ่านะครับโอเคอืมเอาต่อไปนะครับ has keyboard sequence อ่ะก็นะครับแล้วก็ตึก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 อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้มีนะครับ O I U Y เนี่ยนะครับถอยหลังด้วยนะฮะก็มีจริงๆนะครับโอเคอ่าหลังจากพวกนี้เสร็จหมดละนะเสร็จหมดละนะตอนนี้เราก็มาเอ่อเขียนตัว main ละนะครับ main เราก็เป็น password นะ password ก็รับ input เข้ามา strip นิดนึงนะครับมี blank เราจะได้ไม่ต้องสนใจมันนะอันนี้เราก็เนื่องจากเวลาเขาพิมพ์พิมพ์เอ่อ error เนี่ยนะครับเขาจะเก็บทุกแบบเลยนะเก็บทุกแบบเลยเห็นไหมเห็นไหมอย่างที่กรณีนี้เก็บทุกแบบเลยนะครับนะไล่จากบนลงล่างแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนกับว่ามีใช้ list สัก list นึงนะครับมาเก็บสะสม error ข้อความ error ทั้งหลายในแต่ละกรณีเดี๋ยวเราจะเริ่มเช็คจากกรณีบนสุดไปเรื่อยๆถ้าผิดเราก็ add เข้าไป add เข้าไป add เข้าไปนะครับถ้าไม่ไม่เคยผิดเลยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอ list นี้ก็เป็นช่องว่าง list นี้ก็เป็นศูนย์ช่องเราก็พิมพ์โอเคในตอนสุดท้ายนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะมี Error list นะครับเป็น list ของ errors นะแล้วเราก็เริ่มเลยนะครับค่อยๆเช็คไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับนะตรงนี้นี่ก๊อปได้ไหมโอ้ลำบากกันนะ อืมเอาก๊อปมาเลยกันตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างนี้นะครับก๊อปมาก่อนนะครับ โอเคอ่ะแล้วเราก็ลบนี้ไปแล้วเราจะมั่นใจว่าเราพิมพ์ไม่ผิดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ ก็ใส่เครื่องหมาย อันนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้อืมนะอย่างนี้เข้าไปนะใส่เข้าไปก่อน ตึ๊กนะครับ อืม โอ โอเคทำงี้แล้วกันง่ายดี โอเคเอาเริ่มนะครับก็เริ่มเลยนะถ้าความจริงมันมันก็จะความจริงมันจะเป็นทำนองเนี้ย error dot append นะเราก็ถ้าเราผิดแล้วเราก็ append เข้าไปผิดแล้วก็ append เข้าไปใช่ไหมเนี่ยเราก็เตรียมไว้ก่อนเลยก็กัน นะครับ ทุกกรณีเลยอย่างเงี้ย มีไหมไม่มีละ นะเราก็เติม วงเล็บตรงนี้เข้าไปนะ อ่าเรียบร้อย อ่าเราก็เริ่มเลยนะครับนะก็เริ่มเลยนะครับถ้าความยาวของ password เนี่ยนะครับมันน้อยกว่าแปดใช่ไหม อ่าเราก็เริ่มจากกรณีแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อต่อมานะครับถ้ามัน no ถ้ามันอะไรอ่ะอ่า ถ้ามัน no lower case ใช่ไหม no lower นะครับ no lower ของ พี ดับเบิลยู นะเราก็ add เข้าไป นะถ้ามัน ถ้ามันถ้ามันนะถ้ามันถ้ามันถ้ามันอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อไปก็ no upper นะต่อไปก็ no number นะต่อไปก็ no symbol ต่อไปก็เอ่อ repetition ใช่ไหม repetition นะ อืมต่อไปก็ เขียนเองก็ได้นะอันนี้ก็ has number sequence นะครับ has number sequence แล้วก็ has letter sequence has keyboard sequence หมดละนะหวังว่าเราไม่ได้กดอะไรผิดนะครับ อืม โอเคเสร็จนะถึงตรงนี้เรียบร้อย ถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะครับ ก็มาเช็คสุดท้ายครับว่าความยาวของ error นะมันนะเป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าไม่เคยมี add ไม่เคยมีถูก append เลยนะครับ เราก็พิมพ์โอเคไปนะครับแสดงว่าไม่ผิดโอเคนะแต่ถ้ามีนะเราก็เนื่องจากเขาบอกว่าเขาจะเขาจะปริ้นแบบเเรียงบรรทัดมาเรื่อยๆใช่ไหมในกรณีกรณีต่างๆในเรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เนื่องจากเราเก็บไว้ใน list ใน list of string นะเราก็มาจอยกันนะครับ แต่คั่นด้วยการขึ้นบรรทัดใหม่นะเรียบร้อยนะครับมันเป็น list of string ที่มาหยิบแต่ละตัวมาต่อกัน แต่คั่นด้วยขึ้นบรรทัดใหม่เวลาปริ้นออกมาก็ขึ้นบรรทัดใหม่อัตโนมัติสั่งทำงานครับ เอออะไรตามโจทย์เขานะ pass นะครับ อันนี้ผมกดมาหน่อยนึงก็แล้วกันนะอ่ะนะครับ pass โอเค no symbol no symbol กดผิด เออกดตึ๊กแน่นอนเลยต้องมีอะไรผิดนะตึ๊กตึ๊กอ่านะครับอ่าก็ถูกต้องนะครับฟืดตามเขาเลยนะครับ ต่อไปก็ตามนี้นะปึ๊บนี่นะครับอ่าก็ no lowercase letters นะครับ number sequence keyboard pattern โอเคต่อไปนะอันนี้ก็ สี่ กรณีใช่ไหมเออ no uppercase นะ no symbol character repetition นะครับ letter sequence นะครับแล้วอันนี้ก็อันสุดท้ายนะโอเคนะอ่าครับคราวนี้ก็ยังไม่รู้ครบทุกกรณีป่ะนะ แต่เราก็จะส่งนะครับ select all นะครับ แล้วก็ copy PasswordStrength paste ไป ยาวนิดนึงโอเค ผ่านทุกด่านนะครับ ก็เขียนโค้ดก็แบ่งใช่ไหมเราก็ใช้ความรู้เรื่องฟังก์ชันมาแบ่งให้เป็นตัวย่อยๆย่อยๆนะครับ ไม่งั้นเรากองทุกอย่างมาอยู่ในโปรแกรมเดียวกันหมดเนี่ยจะยาวนะอันนี้เพลินมันไม่ผิดนะถ้ามันผิดมันจะหาที่ลำบากมากเลยนะครับ อันนี้เราเก็บเป็นกรณีกรณีกรณีนะครับ ยืม list มาเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อเอาข้อมูลนั้นไปแสดงผลในตอนสุดท้ายนะครับ